ครับ สวัสดีครับ พบกับกิวซาเดียวเที่ยวทั่วไทย และบอยดอยสารภีวันนี้เรามาวัดถ้ำจอมธรรม ไปดูภาพแกะสลักนะครับ บนผาหิน ภายในถ้ำและอ่างแม่เมย นะครับ พบกันในช่อง ถีบไปแอ่วไป ไปกันเลย ทางใหม่ พร้อมกับการเดินทางในครั้งใหม่
ปั่นไปตามตะวัน
โอ้วันนี้เขาจะอู้เมืองกันนะครับ วันนี้เราจะอู้เมืองกันนะครับวันนี้เริ่มปักธงแล้วครับ12 สิงหา ไปว่างชวนกันปั่นนะครับ วันนี้ครับสะพานข้ามน้ำแม่เมย ปากทางเข้าวัดถ้ำจอมทอง ขอให้พอพูดกันนะครับ ว้าว บอลเรียกอาจารย์เนอะ มุ่งหมายแล้วนะครับ ถึงแล้วนะครับ วัดถ้ำจอมธรรม ภาพแกะสลักบนผาหินนะครับ ครับวันนี้วัดถ้ำจอมธรรมเราถึงปากทางขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ มีคนถามว่าอู้ไทยแล้วเจ็บแอลกอยเหรอผมเจ็บแอลนะครับ ตอนนี้ คือว่า หลายคนถามมาว่า คนพอเฮาคนเมืองนัก คนไทยบ่เท่าใด ตอนนี้เราจะไปได้อู้เมืองกันนะครับเนอะ ใครฟังบ่เข้าใจอัน สามารถกดถามได้นะครับ ที่ช่อง YouTube ที่ไปแอลไปนะครับ ตอนนี้ปากทางขึ้นนะครับ เสียงดังหน่อยเพราะผมได้เอาไมค์มานะครับ สมาร์ทเดอร์สถานที่เนอะ ลุงสะดุ้งแน่งั้นนี่นะ
ลงมารถถีบหายอย่างนี้น่ะ
ช่างมันเอาใส่ได้ใส่ปุ๊บเหรอ ครับตอนนี้อยู่หน้าบันไดนาคนะครับเนอะ มาเตื้อที่แล้วมาด้วยกัน ยังแปลงมาแล้วนะครับบันไดนาคตอนนี้ศรัทธาคณะศรัทธาช่วยกันแปลงนะครับ
ตอนนั้น
บริจาค
เทปโอมาอยู่
ตอนนั้นเทพโอมาอยู่ครับมาด้วยกัน3 คน ตอนนี้สละซีบละคน <laughs> ครับก็ยังมีการรับบริจาคนะครับ การซ่อมแซมบันไดยังแปลงสงสัยน่าจะปูกระเบื้องอยู่ รับบริจาคอยู่นะครับ น่าจะมีการปูกระเบื้องตอนนี้ยังนะครับรับบริจาคนะครับ
ขายละกี่บาท
สร้างบันได ค่าละ299จำนวนค่าครับ199งวดนี้ออกแน่นะครับแค่หูนะ ก็คือคนเดียวถูกต้องโทษผมเลย ตอนนี้ยังมีการทาสีด้วยกำลังทำหน้าเสร็จติดเกตอยู่ยังไม่ได้ลงสีด้วยนะครับ ข้างบนมีการแปลงอยู่ ทำหน้าปุ้นแหมสองตัว อยู่บนปุ้นสองตัว
เปิด ขึ้นไปได้ปะ
ขึ้นได้แน่นอน เอาลึก
ขึ้นได้แล้วเปิดไหลลงมา
ขึ้นไปไล่เบิ้ลไปไล่ เพราะว่าวันนี้วันที่ปุ้นหยุดการ เราอนุญาตแล้วก็ได้ นะครับ ขึ้นมาหนักหน่อยก็จะป้านะครับ
อันนี้อย่าง แม่ชี รัตดา
มาใจไอ้เปิ้นห้องอย่างก่อ เจ้าแม่ธรณี
อ๋อ
มวยผม
อ๋อ
แน่บีบน้ำออกจากปลายผมตามพุทธประวัติมีใครหูอ่านเอาคนเดียวซอกคนเดียวครับผม
<laughs>
มาเลย <laughs> วันนี้โอ้ซันได้ใจความเสียงดังหน่อย
ปั่นมากี่กิโลแล้ววันนี้
ดีว่ามีหมาครับหมาอะไรเขาแน่เว้ย ตอนนี้เดินทางจากบ้านแม่แทมานะครับเนาะ แม่แทซบเศร้ามาถึงนี่ประมาณ กี่กิโลนะ10 กิโลปลาย ไปเท่าใดนะไป ซิมเป็นซาวปลายเนี่ยเข้าใจพี่นะครับ งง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 
งงก็ไป
งไป โอ้ พอขึ้นไปครับ จัดงามนะครับปลายว่านะพุทธแกะสลักหินผาไว้นะครับ เป็นท่านอน นี่ข้างบนก็จะทำให้สวยงามครับแกะสลัก บนหน้าผาหิน ท่านแรกเขาปะพระแม่ธรณีเนาะ มวยผม ตอนนี้ ปะ พระนอน โอ้องค์จะใหญ่ครับองค์นี้นะ แกะสลัก ต้นใหญ่ต้นหลวงนะครับเนาะ โอ้เนี่ยตรงบนนี้เป็นแปลงเพิ่มแหม ใครมาก็ ฮับบริจาคเรื่อยๆนะครับที่วัดถ้ำจอมธรรมนะครับ ศรัทธาที่ไหนหัน ใจบุญสุนทาน เรียนเชิญนะครับที่วัดนี้ได้เลยเนอะ ข้างหน้าก็ยังแล้วดีเลยครับตอนนี้หันกรอบเปิ้นยัง ได้ลงสีอย่างสักอย่างเตื้อตีแค่เก็ตไว้ไม่ได้นะครับ โอ้แปลงหน้าเพิ่มเดี๋ยวมาเหมือน
อุ้ยอุ้ย ยำวิทย์
ขนาดนี้ปะเหลียวแสดงว่าเหมือนละอ่ะ
เปิ้นมีตังค์เดี๋ยวนี้
อันนี้รอศรัทธาใจบุญเนอะ นะครับพอเข้าขึ้นมาได้สักพักเนาะที่พระนอนนอกจากพระนอนแล้วยังมีเจ้าแม่ จามเทวีนะครับกราบไหว้ มีพระสังขจาย แห่งตนหนึ่งนะครับ อันนี้มาไหว้ครับขอจบขอลาบนะครับสังขจาย จามเนี่ยเทวีนะครับเนอะ องค์ขาวนุ่ง นะครับ สวยงามนะครับ โบนท่าน นอกจากภาษาไทยยังมีภาษาอย่างฮู้เขียนติดนะผมไม่แน่ใจภาษาอย่างฮู้นะครับ อยู่บนท่านนะครับ เขียนติดแต่ ที่บรรทัดสีแดงอยู่ระหว่างมือนะครับ มือขวา จะมีตัวหนังสือเหมือน แปลกมากไม่แน่ใจว่าตัวหนังสือยังเนอ มีตัวอย่างฮู้นะครับ เนปาลก็จำปุ่นหูครับไม่แน่ใจเนอะคนสร้างนะ เพื่อนถ้าจะสร้างมาฮื้อนะครับ นะครับเดี๋ยวขึ้นไปบนจุดชมวิว โอ้มีต้นหนึ่งนะครับผมนึกว่ามีต้นเดียวนะครับ
เปิ้นมาปลูกก็ว่ามันขึ้นคนเดียว
มันน่าจะขึ้นคนเดียวนะครับเพราะต้นไม้นี่มัน ต้นทมไม่ใช่ไม้ในบ้านเฮาครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ต้นใหญ่ล่ามกันนะครับต้นนี้เนอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หลายปีแล้วครับ ขึ้นมาเป็น ม่อนหินนะครับ นะครับ อาจจะมีถ้ำเข้าไป ลึกนี่ผมไม่กล้าเข้าไปนะครับ อาจจะมีถ้ำเข้าไป นะครับตอนนี้เขาเข้ามาเนี่ยครับเงือบหินสองแข้งมันจะนี่นะ จะงามนะครับมีลีลาวดีหลายต้นแล้วว่าต้นเดียวสองต้นปัดเถอะในเวียดวัดนะครับแสดงว่าก็ปลูกไว้เหมือนอะไรเนอะ วัดนี้สวยงาม แล้วก็ข้างมีระฆังให้เคาะด้วยนะครับ
อึ๊บ อึ๊บ
โอ้ วิวงามขนาดนะครับ ตี้นี่นะ ใผบ่เกยมาหื้อมาแอ่วนะครับ ต๋อนนี้ตึงได้แอ่ว ตึงได้บุญ ได้ร่วมทำบุญ ปูกระเบื้องนะครับ ใส่กระเบื้อง ใส่นาค นาคเปิ้นก็ยังบ่ได้ทาสีแล้วเตื้อนะครับ ในก็จะมีถ้ำนะครับเนาะ เข้าไปด้านใน
เข้าไปได้เหรอ
มีตางลงแต่เฮาบ่กล้าลงนะครับ
เข้าไปผ่อ เข้าไปผ่อ
มัน
เข้าไปผ่อ
เปิ้นบ่หื้อเข้านะครับ
เข้าไปผ่อ
เปิ้นจะแจ้งไว้แล้ว เพราะว่าเปิ้นเตไม้ออก เตื้อจะมีตางเข้า จะมี
ลอง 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 เข้าไปแยง แยงเข้าไปแยงผ่อ
ก้าหมูป่ากำลังออกมานะครับ หมูป่า 14 ตั๋ว 14 ตั๋วตี้ 14 ก่ำลังจะออกเองอะ โอ้ ไหวก็หา ต๋าย หมูป่ากำลังออกมานะครับ ตอนนี้ก็จะมีครูบาเจ้านะครับ สิ น่าจะ พระหัตถาเจ้านะครับ เปิ้นได้ทำไว้ ผู้บูรณะ ผู้ก่อสร้างนะครับ เนอะ ก็จะมีรอยพระบาท อันนี้มันจะอยู่ตรงลุ่มนะครับ ไอ้ตี้ติดหน้าผาเลยนะครับเนอะ รอยพระบาท ครูบาเจ้า อันนี้จะเป๋นฮูปแกะสลักแล้วเขียนตั๋วเมืองว่า บริเวณถ้ำนิดหน่อยนะครับ ก็เข้ามาดูสำรวจว่ามันมีหยังพ่องนะครับ เหมือนว่าแล้วเปิ้นจะปิดไว้นะ ตัวนี้ก็จะมี นี่ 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 ตัวนี้เขาก็ก้อยเตียวนะครับ เนื่องจากหมากหินและก็หมากหิน หมากหิน หมากหินนะครับ
ทางจะเป๋นบ่าหินหมดเลย เอา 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 เอา
เตียวไปทางนี้จะปลอดภัยเลย
เอา เอา
ฮัลโหล
ขึ้นได้อยู่นะ เอ้ย เอ้ย โอ้โห นี่สำงาม อู้
แปลกมาก ตัวหนังสืออันนี้
โอ้
มารอบแล้วนะครับ เนี่ยมันจะแป๋งด้วยนะครับ ตัวหนังสือตัวนี้ น่าจะเป๋นคนตี้เปิ้นเข้ามาช่วยบูรณะนะครับ
โอ้ เดี๋ยวก่อน ผ่อวิวอีกกำก่อน
อ๋อ บนนี้จัดงามคือขนาดนะครับเนอะ ปอโป้ยเขาจะหันนะครับ อ่างเก็บน้ำแม่เมยนะครับ ใผฮู้ว่า เนี่ย ตั๋วหนังสืออะหยัง แปลว่าหยังนะครับ แนะนำหื้อผมหน่อยนะ ผมบ่ฮู้นะครับ <laughs> ว่านี่คือตั๋วหนังสืออะหยัง บ่เกยหันภาษานี่นะครับ ผมแน่ใจ๋ว่าของประเทศหยังนะครับ ใผฮู้ ใผเห็น ใผเข้ามาดูในช่องยูทูบ ที่ไปแอ่วไปนะครับ ขอความกรุณานะครับ แนะนำหน่อย ผมก็งงเหมือนกั๋นนะครับ ตั๋วหนังสืออะหยัง สถานที่ต่อไปครับ ใก้เคียงกั๋น เฮาจะไปอ่างแม่เมยกั๋น ตี้นี่ ใก้กั๋นนะครับ ห่างกั๋นบ่กี่กิโลนะครับ บ่ถึง 10 กิโล ใก้กั๋นนะครับ ใผมาแอ่ววัดนี้ ไปแอ่วอ่างได้ครับ เข้าถ้ำก็ติดอ่างกั๋น <laughs> เจิญเลยนะครับเนาะ ขึ้นเนินลูก
ขึ้นเนิน
เนินหน่อยนะครับ จะอีกเท่าไหร่
เสน่ห์ของเมืองลำพูนครับ เงียบสงบ น่าอยู่ ธรรมชาติสวยงาม
ว่างมานะครับ ร้านอาหารอยู่ฝั่งตรงข้ามปุ้นเนอะ ร้านอาหารที่เก๊าไม้แถวต้นยูคาฝั่งนู้นนะครับ
ปั่นจักรยานแอ่วเมื่อเจ๊า ชมธรรมชาติเมืองลำพูนครับ
จากครับอ่างแม่เมยลงมาข้างล่างนะครับ บ้านห้วยเดื่อนะครับ จะพบว่ามีร้านกาแฟอยู่ร้านหนึ่งนะครับ เป็นร้านการ์เด้นเฮาส์คาเฟ่ ร้านนี้มีกาแฟนะครับ กาแฟสด แวะเข้ามาชิมได้ มีอาหารด้วยครับ เห็นมีห้องครัวนะครับ
มีลาบ ซ่า ไก่อ่อมครับ สเต็ก มี
นั่น มีสปะนะครับ เดี๋ยวนี้นะ ซ่า ลาบซ่าก็มี มีแผวสเต็กด้วยนะครับ คนเมืองคนไทยกิ๋นได้หมดนะครับ ครับ วันนี้เฮาก่อนมาแอ่วสองตี้นะครับ เฮาไปอันวัดถ้ำจอมธรรม อำเภอแม่ทานะครับ ตำบลทาขุมเงินเนาะ ตอนนี้นะครับ อยู่อ่างเก็บน้ำแม่เมย สถานที่ที่สองตี้เฮามาแอ่วกั๋นนะครับ สองตี้ บริเวณนี้ก็จะมีร้านอาหาร คือร้านลาบอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ เรียนเชิญได้ ส่วนข้างล่างเนาะ ก่อนจะขึ้นถึงอันแยกเข้าบ้านแม่เหล็ก วัดถ้ำจอมธรรมนะครับ มันจะมีร้านกาแฟอยู่หั้นร้าน ใผใค่มาจิม มากิ๋น มาแอ่ว ก็เจิญเลยนะครับ ครั้งหน้านะครับ เฮาไปแอ่วกั๋นตี้ไหนก็บ่ฮู้ ไปว่ากั๋นใหม่ วันนี้เจอกับกิ้วซาวเดียวเที่ยวทั่วไทยกับบอยดอยสารภีนะครับ เจอกั๋นคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ